ใจอะครับที่เหรียญทำเหรียญทองเพิ่ม
ครับผมทราบว่าตอนเอเชียนเกมเราไปแพ้ที่เอเชียนเกมมาแล้วคราวนี้เรามาล้างแค้นได้ครับรู้สึกรู้สึกยังไงบ้างกับการแข่งขันครั้งนี้
ก็ก็รู้สึกเอ่อดีใจนะฮะที่ว่าสามารถ เอ่อ แก้คืนได้นะฮะจากเอ่อแข่งสำคัญที่เกาหลี แล้วก็ เอ่อคงจะต้องเจอกันอีกอีกอีกหลายรอบนะฮะ
รายการต่อไปน่าจะเป็นซีเกมใช่ไหมฮะ
เอ่อซีเกมไม่มีเรือประเภทนี้
อ๋อแล้วอย่างปีจะเป็นโอลิมปิกอะ
โอลิมปิกก็ยังไม่มี
เป้าหมายต่อไปเป็นอะไรครับสำหรับ ที่
ก็ตอนนี้กำลังดูอยู่ว่าเอ่อถ้าปีหน้าซีเกมไม่มีอะไรไม่มีเรือประเภทนี้แล้วจะขยับไปเล่นเรืออะไร ตอนนี้